ก๋วยจั๊บ หรืออีกชื่อหนึ่งเอิ้นว่าข้าวเปียกเนาะพี่น้อง ข้าวเปียกหรือก๋วยจั๊บ บ้านเฮาจะเอิ้นก๋วยจั๊บ แต่ถ้ามุกดาหารเอิ้นข้าวเปียก เส้นก๋วยจั๊บนี่ซื้อมาจากมุกดาหาร ตั้งท่าว่าจะต้มแต่หลายมื้อแล้ว เมื่อวานก็ว่าจะต้ม แต่แต่ที่นี่นึ่งข้าวสองกระติบเนาะ ก็เลยบ่ต้ม มื้อนี้ก็เลยเออ เตรียมเครื่องไว้แล้วก็เลยเออต้มจักหน่อยซะเนาะ น่องไก่น่องใหญ่ๆโตๆเลย เส้นก๋วยจั๊บสวยมาก ลูกชิ้นอย่างดี ไก่ก็อย่างดี อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ ข่อยต้มนี่บ่ต้องมาปรุงเครื่องข้างนอกเด้อพี่น้อง ข่อยปรุงเครื่องไว้เรียบร้อย พร้อมรับประทานเลย เวลาตักใส่ถ้วยสิกินก็บ่ต้องมาปรุงเครื่องอีก ก็คือแค่โรยแค่ผักกับพริกลงไปแค่นั้นก็กินได้แล้ว ไก่กับลูกชิ้นนี่ต้มไว้ต่างหากเด้อ พอเส้นก๋วยจั๊บสุกแล้วจั่งค่อยเอามาลงทีหลัง สูตรข่อยคือใส่น้ำกระเทียมดองพร้อมเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บเด้ จะหวานหอมกลมกล่อมอร่อย มันจะพอดีเนาะ แซ่บๆด้วยกันจ้ะ ก๋วยจั๊บ เสร็จแล้วเรียบร้อยพร้อมรับประทานจ้า